ปีด้วย เอามาอ่านสระอานะ ดูด้วยนะ ชี้ไปด้วยเอามือชี้แล้วกัน ตัวเองเอามือชี้ได้ไหม หรือให้พ่อชี้ให้ก่อนก็ได้เอา กออากา
กออากา
จออา
จออาจา
ดออา
จออาดา
ตออา
ตออาตา
บออา
บออาบา
ปออา
ปออาปาย
ปออาปา
ปออาปา
ออา
ออา
ออาอา
ออาอา
ผออา
สออาสา
ชออา
สออาสา
ถออา
สออาสา
ผออา
ขออาสา
ฝออา
ขออาพาย
<laughs> ฝออาฝา
ขออาฝา
สออา
สออาสา
หออา
หออาหา
คออา
ออาปา
เก่งมาก งออา
งออางา
ชออา
ชออาชา
ซออา
ตออาตา
ทออา
ชออาทา
นออา
นออานา
เก่งมาก พออา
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 พออาพา
พออาพา
มออา
มออามา
ยออา
ยออายา
รออา
ลออาลา
วออา
วออา
ถูกแล้วนะวออา
วาอา ลา
<laughs> วออาวา
วออาวา
มันตรงนี้ทออา
พออาทา
ยออา
ยออายา
รวมกันเป็น พายา ผออา
ขออาสา
ลออา
ลออาลา
พออา คออา คา
อาชา
ชออา
สออาสา
คาถา
คาถา
ยออา
ยออายา
ชออา
ชออาชา
รวมกันเป็น ยา
ยาชา
ชา ออา
โออา
ออาอา
โออาอา
พออา
พออาพา
ตออา
ตออาตา
มออา
มออามา
นออา
นออา
เมื่อกี้ยังได้อยู่ นออา
นออานา
ใช่ นออานา อาพา
อาพา
ตามานา
ตามานา
เก่งมาก เสียดายเนาะไม่ได้